แม่ซื้อ เทพธิดาผู้ปกป้องคุ้มครองทารกแรกเกิด แม่ซื้อเป็นหนึ่งในสิ่งลี้ลับที่ถูกมองว่าเป็นเทวดาหรือภูตผีก็ได้ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละภาค โดยส่วนใหญ่จะเชื่อว่าแม่ซื้อคือเทพธิดาที่คอยดูแลรักษาเด็กทารก ตำนานเล่าว่าเดิมทีแม่ซื้อเป็นเทพธิดา แต่พระอิศวรมีบัญชาให้เป็นแม่ซื้อลงมาดูแลทารก ตั้งแต่อยู่ในท้องของผู้หญิง โดยมีความเชื่อว่าเมื่อเด็กทารกเกิดออกมาจากท้องแม่ ก็จะมีแม่ซื้ออีกตนหนึ่งติดตามมาเพื่อคุ้มครองปกป้องรักษา แม่ซื้อมีทั้งหมด7ตน เป็นผู้หญิงทั้งหมด มีรูปลักษณ์และที่อยู่อาศัยแตกต่างกันตามวันเกิดดังนี้ วันอาทิตย์ชื่อว่าวิจิตรมาวัน มีหัวเป็นสิงโต ผิวสีแดง มีถิ่นอาศัยอยู่บนจอมปลวก วันจันทร์ชื่อว่า วันนงคราน มีหัวเป็นม้า ผิวสีขาวนวล มีถิ่นอาศัยอยู่ที่บ่อน้ำ วันอังคารชื่อว่า ยักษ์บริสุทธิ์ มีหัวเป็นควาย ผิวสีชมพู มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ศาลเทพารักษ์ วันพุธชื่อว่า สามนทัต มีหัวเป็นช้าง ผิวสีเขียว มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ วันพฤหัสบดี ชื่อว่า กาโลทุก มีหัวเป็นกวาง ผิวสีเหลืองอ่อน มีถิ่นอาศัยอยู่ที่สระน้ำหรือบ่อน้ำใหญ่ วันศุกร์ชื่อว่า ยักษ์นงเยาว์ มีหัวเป็นวัว ผิวสีฟ้าอ่อน มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ต้นไทรใหญ่ วันเสาร์ชื่อว่า เอกาไล มีหัวเป็นเสือ ผิวสีดำ มีถิ่นอาศัยอยู่ที่ศาลพระภูมิ หากนำรกของเด็กทารกไปฝังตามถิ่นที่อยู่อาศัยของแม่ซื้อประจำวันเกิด เด็กจะได้รับการดูแลเหมือนดั่งเป็นลูกของแม่ซื้อ แม่ซื้อจะมาคอยช่วยดูแล ช่วยกล่อมไม่ให้ร้องไห้งอแงหรือมาเล่นด้วย บางครั้งเวลาที่เด็กเจ็บไข้ได้ป่วยก็อาจจะหายเร็วขึ้น ถึงกระนั้นก็ยังมีแม่ซื้อบางตนที่ให้โทษได้เหมือนกัน เช่น มาหยอกล้อเด็กจนนอนไม่หลับ หรือทำให้เด็กร้องไห้ ในความเชื่อทั่วๆไป ล้วนเชื่อว่า แม่ซื้อเป็นเทวดาที่คุ้มครองเด็กแรกเกิด หรือเป็นเทวดาประจำตัวทารก โดยจะอยู่ดูแลทารกตั้งแต่แรกคลอดจนถึง1 ขวบ ภาคใต้เชื่อว่าแม่ซื้อเป็นไปได้ทั้งชายและหญิง มีแม่ซื้อหญิง4 ตน ชาย4 ตน เป็นสิ่งเร้นลับที่ไม่มีตัวตน จนมีฐานะเป็นเทวดาหรือภูตผีก็ไม่ปรากฏชัด ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงของทารกตั้งแต่แรกเกิดจนอายุ 12 ขวบ ส่วนภาคอีสาน เชื่อว่าแม่ซื้อคือแม่คนเก่า เป็นแม่ในชาติที่แล้วหรือแม่ในเมืองผี เมื่อทารกมาเกิดใหม่ แม่ซื้อก็จะตามมาคอยดูแลด้วยความรักความอาลัย บ้างก็อยากได้ลูกของตนกลับไปอยู่เมืองผีด้วยกัน จึงดลบันดาลให้เด็กเจ็บป่วยและเสียชีวิต ดังนั้นเด็กทุกคนจึงได้รับการทำพิธีรับขวัญ เพื่อป้องกันไม่ให้แม่ซื้อเอาตัวไป ภาคใต้และภาคเหนือทำพิธีรับขวัญเพื่อให้เด็กได้รับการดูแลจากแม่ซื้อ ภาคกลาง ทำพิธีรับขวัญโดยมีตุ๊กตาดินเป็นสื่อกลาง เพื่อให้แม่ซื้อเอาตุ๊กตาดินนั้นไปเล่นแทนเด็ก เด็กจะไม่เจ็บป่วยหรือร้องไห้งอแงอย่างไม่มีสาเหตุ ส่วนภาคอีสานทำพิธีรับขวัญเพื่อให้แม่ซื้อเข้าใจว่าทารกนั้นเป็นลูกของมนุษย์แล้ว ไม่ใช่ลูกของตนในเมืองผีเมื่ออดีตชาติ จะได้ไม่มารบกวนเด็กอีก คำสาปของยักษ์นนทการ กับกำเนิดของทรพีควายอกตัญญู สำนวน ลูกทรพี และวัดรอยเท้า มีที่มาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ เรื่องราวเริ่มต้นจากยักษ์ที่ชื่อนนทการ ซึ่งมีหน้าที่เฝ้าประตูกำแพงในอุทยานของพระอิศวร หลงรักนางฟ้าที่เก็บดอกไม้ถวายพระอิศวร นนทการก็เลยหยิบดอกไม้ปาใส่นางฟ้า แต่ปรากฏว่านางฟ้าไม่พอใจและเอาไปฟ้องพระอิศวร พระอิศวรจึงลงโทษให้นนทการไปเกิดใหม่เป็นควาย ชื่อทรพา ทั้งยังสาปให้ต้องตายด้วยฝีมือของลูกที่เป็นตัวผู้ นนทการจึงไปเกิดใหม่เป็นพญาควายเผือกทรพา ร่างกายกำยำ นิสัยดุร้าย มีบริวารเป็นควายตัวเมีย 5,000 ตัว อาศัยอยู่ในป่าอย่างสุขสบาย ทรพารู้เรื่องคำสาปดี จึงขวิดลูกที่เป็นตัวผู้ให้ตายหมดทุกตัว ทว่ามีควายตัวเมียตัวหนึ่งแอบไปตกลูกในถ้ำเป็นตัวผู้ ตั้งชื่อให้ว่าทรพี มันขอให้เทวดาในถ้ำช่วยคุ้มครองทรพี เหล่าเทวดาเกิดความสงสาร จึงไปอาศัยอยู่ในเขาทั้งสองข้างและขาทั้งสี่ข้างของทรพี ทั้งยังให้รับพรให้มีพละกำลังมหาศาล ทรพีเติบโตขึ้นมาโดยรู้เรื่องความโหดร้ายของทรพาผู้เป็นพ่อ มีนิสัยชอบวัดรอยเท้าของตน กับรอยเท้าของทรพาอยู่เสมอ จนกระทั่งวันที่รอยเท้าของทั้งสองมีขนาดเท่ากัน ทรพีก็ไปท้าสู้และเอาชนะได้สำเร็จ ทำให้ทรพาเสียชีวิตตามคำสาปแช่ง เมื่อคำสาปสิ้นสุดลง ทรพาก็กลับมาเป็นยักษ์เฝ้าประตูดังเดิม ส่วนทรพีก็ลำพองใจในความเก่งกาจของตัวเอง จึงเดินทางไปท้ารบกับพระอิศวร ซึ่งพระอิศวรก็ไม่พอใจ บอกให้สู้ชนะพญาพาลีให้ได้ก่อน แล้วจึงมาสู้กับตน นอกจากนี้พระอิศวรยังได้สาปแช่งว่าหากทรพีตาย มันจะไปเกิดใหม่เป็นยักษ์ชื่อมังกรกัน และตายด้วยศรของพระราม ทรพีได้ฟังก็ไม่มีความเกรงกลัวใดๆไปท้าสู้กับพาลีทันที พาลีกับทรพี สู้กันที่ถ้ำเป็นเวลา7 วัน 7 คืน ก็ไม่รู้แพ้รู้ชนะ พาลีจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัยว่าทำไมทรพีถึงเก่งกาจได้เช่นนี้ มีเทวดาประจำองค์ให้ความช่วยเหลือหรือไม่ ทรพีตอบกลับไปอย่างทะนงตนว่า ข้าเก่งของข้าเองไม่ใช่เพราะใคร เทวดาที่คุ้มครองทรพีได้ยินก็ไม่พอใจ จึงออกจากเขาและขาของมันไปเสียหมด ทำให้ทรพีพ่ายแพ้ และสิ้นชีพด้วยฝีมือของพาลี เป็นไปตามคำสาปแช่งของพระอิศวร ภายหลังเรื่องราวของทรพี จึงกลายเป็นสำนวนตำหนิคนอกตัญญู ที่ไม่รู้จักบุญคุณคน หรือเนรคุณผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของคนไม่ดี นางยักษ์พันธุรัตน์แม่เลี้ยงของพระสัง ผู้ใช้คาถามหาจินดามณีมนต์ เรียกเงิน เรียกทอง เรียกเนื้อ เรียกปลา พันธุรัตน์เป็นนางยักษ์ในเรื่องสังทอง มีบทบาทสำคัญในช่วงต้นเรื่องในฐานะแม่เลี้ยงของพระสัง แม้จะเป็นยักษ์แต่ก็รักและเอ็นดูพระสัง เหมือนกับเป็นลูกจริงๆของตัวเอง มีรูปลักษณ์เหมือนยักษ์ทั่วไป หน้าตาน่ากลัว รูปร่างสูงใหญ่ แต่เพราะกลัวพระสังจะหวาดกลัว จึงใช้มนต์แปลงกายทำให้เขี้ยวยักษ์หายไป และให้มีร่างกายงดงามเหมือนหญิงสาวที่เป็นมนุษย์ นางยักษ์พันธุรัตน์เก็บสะสมของวิเศษไว้มากมาย เช่น รูปเงาะ ไม้เท้า เกือกแก้ว และคาถามหาจินดามณีมนต์ที่สามารถเรียกเงิน เรียกทอง เรียกเนื้อ เรียกปลาได้ บทบาทของนางพันธุรัตน์เกิดขึ้นตอนที่พระสังถูกนำมาทิ้งนอกวัง เนื่องจากการถือกำเนิดที่แปลกประหลาด จนถูกโหรทำนายว่าเป็นกาลกินีต่อบ้านเมือง นางพันธุรัตน์มาพบเข้าก็สงสาร ประกอบกับตัวนางเองที่เป็นแม่ม่ายไม่มีบุตร จึงได้พาพระสังกลับไปเลี้ยงดูอย่างดี ทั้งยังกำชับเหล่ายักษ์ทั้งหลายให้แปลงกายเป็นมนุษย์ ไม่ให้พระสังรู้ว่าที่จริงแล้วนี่เป็นเมืองยักษ์ พระสังอยู่กับนางพันธุรัตน์จนอายุได้15 ปี ก็รู้ความจริงว่านางเป็นยักษ์กินคน และพบของวิเศษมากมาย จึงวางแผนหลบหนีในตอนที่นางพันธุรัตน์ออกไปนอกเมือง โดยลงไปชุบตัวในบ่อเงินบ่อทอง ให้ผิวกายงดงาม ใส่รูปเงาะ สวมเกือกแก้ว และถือไม้เท้าบินหนีไป เมื่อนางพันธุรัตน์กลับมา พบว่าพระสังหนีไปแล้ว จึงออกตามหา และได้พบพระสังบนยอดเขาหลวง แต่นางไม่สามารถขึ้นไปหาพระสังได้ เพราะพระสังอธิษฐานไว้ ทำได้แต่เพียงอ้อนวอนและร้องไห้ ขอให้พระสังกลับไปด้วยกัน แต่อ้อนวอนอย่างไรพระสังก็ไม่ยอมกลับไป นางพันธุรัตน์จึงมอบของวิเศษทั้งหมดให้พระสัง รวมถึงสอนคาถามหาจินดามณีมนต์ให้ แล้วตรอมใจตายอยู่ตรงนั้น ตำนานได้เล่าต่อไปว่า พอนางพันธุรัตน์ตาย พระสังก็ได้จัดการทำศพให้ แล้วออกเดินทางต่อไป จากนั้นร่างของนางก็กลายเป็นภูเขา ซึ่งถ้ามองดีๆก็จะคล้ายผู้หญิงนอน ชาวบ้านจึงได้เรียกภูเขาลูกนี้ว่า เขานางนอน หรือเขานางพันธุรัตน์ ซึ่งตั้งอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวที่ชื่อว่า วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ จังหวัดเพชรบุรี ภายในเขตวนอุทยานนี้มีหลายจุดที่เกี่ยวข้องกับนางพันธุรัตน์ นั่นก็คือ ช่องกระจกพันธุรัตน์ เมรุพันธุรัตน์ ศาลแม่นางพันธุรัตน์ บ่อชุบตัวพระสัง และลานเกือกแก้ว นอกจากวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์แล้ว ยังมีศาลแม่นางพันธุรัตน์ ซึ่งอยู่ในจังหวัดเดียวกัน ผู้คนสามารถขอพรได้เกือบทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภ หน้าที่การงาน ค้าขาย สุขภาพ แต่ยกเว้นเรื่องความรัก เพราะตัวนางเองก็ไม่สมหวังในเรื่องความรัก ระหว่างแม่ลูกกับพระสังนั่นเอง ตำนานอาถรรพ์ศาลาการประเรียนผีเฮี้ยน วัดบ้านแก่จังหวัดอ่างทอง ศาลาการประเรียนเทพทรงธรรม วัดบ้านแก่จังหวัดอ่างทอง ถูกชาวบ้านเรียกว่าศาลาการประเรียนผีเฮี้ยน เพราะมีผู้พบเห็นวิญญาณกลางวันแสกๆ และหลายคนก็ไม่กล้าที่จะไปทำบุญที่วัด หรือเฉียดใกล้ศาลาการประเรียนที่ว่านี้ เรื่องราวอาถรรพ์นั้นเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนที่จะสร้างศาลาการประเรียน ว่ากันว่าบริเวณนั้นเคยเป็นสถานที่เผาศพแบบกองฟอนมาก่อน กองฟอนหมายถึงกองขี้เถ้าศพที่เผาแบบโบราณ หรือก็คือเป็นการเผาบนเชิงตะกอนกลางแจ้ง ซึ่งปัจจุบัน จะพบเห็นการเผาศพแบบนี้ได้ตามต่างจังหวัด หรือผู้ที่มีกำลังทรัพย์น้อย การเผาแบบกองฟอนที่เกิดขึ้นนี้ ทำให้มีวิญญาณของคนที่ตายไปแล้วจำนวนมากที่ยังมีห่วงยึดติดอยู่ ภายหลังทางวัดได้สร้างเป็นศาลาการประเรียน แต่ก็มีเรื่องชวนขนลุก ตั้งแต่ช่วงก่อสร้าง จนการก่อสร้างต้องล่าช้าออกไปมาก เพราะผู้รับเหมาต่างก็เจอดี จนต้องเปลี่ยนผู้รับเหมารายใหม่ไม่ต่ำกว่า100 ครั้ง หลังจากที่สร้างเสร็จแล้ว ก็ยังมีเรื่องอาถรรพ์ต่างๆมากมาย เช่น ห้ามทำความสะอาดศาลาการประเรียน หากไม่ได้มีการใช้งานหรือจัดงานต่างๆ ไม่อย่างนั้นจะมีคนตายภายใน7 วัน ชาวบ้านเล่าว่า ตอนกลางวัน พบเห็นวัยรุ่นขี่รถเข้าไปที่ใต้ถุนศาลาการประเรียน แล้วไม่กลับออกมาอีกเลย บางก็ได้ยินเสียงดังอยู่ใต้ถุนศาลาการประเรียน แต่เมื่อเข้าไปดู ก็ไม่พบคนหรือสิ่งที่น่าจะทำให้เกิดเสียงดังเช่นนั้นได้ ยังมีบางคืนที่มีผู้คนผ่านไปผ่านมา พบเห็นกลุ่มคนนั่งอยู่บนศาลาการประเรียนจับกลุ่มคุยกัน ทั้งที่วัดไม่มีงานพิธีใดๆ ด้านบนของศาลาการประเรียน เชื่อมต่อไปยังเมรุเผาศพ และที่ใต้เมรุเผาศพ ก็มีจอมปลวกขนาดใหญ่ลักษณะคล้ายกับโกรธใส่กระดูก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นแหล่งสถิตของดวงวิญญาณ นอกจากนี้ข้างศาลาการประเรียน ก็ยังมีศาลเพียงตาที่มีรูปปั้นตายายไม่มีหัว ชาวบ้านบางคนเคยพบเห็นวิญญาณไร้หัว ใส่ชุดเหมือนคนโบราณยืนอยู่ใต้ถุนเมรุอีกด้วย บางครั้งเวลามีงานแจกขนมหรือจัดโต๊ะจีนผี ก็มีคนเห็นเด็กๆวิ่งกลูลงมาจากศาลา มาหยิบขนมแล้ววิ่งหายไป ศาลาการประเรียนแห่งนี้ จึงกลายเป็นที่เล่าลือเรื่องความเฮี้ยนของชาวบ้าน และกลายเป็นแหล่งท้าพิสูจน์ความกล้าของรายการโทรทัศน์ และเด็กวัยรุ่นที่คึกคะนองอยากลองดี